ฟริกเอาศิลาคืนมา ไม่คืนหรอกเพราะนายจะใช้ทางที่ผิดนี่ ฟริกเอาคืนมา ไม่คืน ถ้าไม่เอามาคืนมาแล้วก็ฉันพวกเราจะฆ่าเธอ ไม่เฮ้ยไม่ เอาคืนมาค่ะ ฟริกเอาคืนมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฉันต้องใช้มัน ใช้ในการทำลายซะ เฮ้ยฟริกเอาคืนมาเดี๋ยวนี้ ไม่ ไม่คืนเด็ดขาดฉันจะไม่คืน ซ่า เฮ้อตกหลุมไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย โอ๊ย เจ็บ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 มากโอ๊ย หืมเกิดอะไรขึ้นแต่ตรงนี้จ๊ะ อืม มนุษย์เหรอ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีมนุษย์แถวนี้ โอ๊ย โอ๊ย ไงจ๊ะ สวัสดีจ้ะเจ้ามนุษย์ตัวน้อยฉันชื่ออะไรเหรอจ๊ะ ฉันทอเรียล ที่นี่คือโลกของมันไส้มอนสเตอร์ฮะ ฮะ ฮะ แม่ นี่คือใครเหรอ นี่เป็นมนุษย์เหรอ ใช่จ้ะ ว้าวยินดีต้อนรับนะ ฉันชื่อแอสเรียล แอสเรียลดีเมอร์ มากับเราสิ ฉันมีอะไรบางอย่าง เธอจะอยู่ที่ เธอต้องชอบที่นี่แน่ ฮะ อ๋อ ที่นี่จะเป็นบ้านใหม่ให้กับเธอนะ เพราะฉะนั้นเธอต้องอยู่ที่นี่ด้วยกันนะ แต่เธอ ฉันชื่อฟริก ฟริก แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ